ครัวฮันซ่าวันนี้ขอเสนอเมนูที่ทำแสนง่าย และยังได้ประโยชน์เต็มๆ กับนี่เลย แกงเผ็ดเห็ดยามาบูชิตาเกะ วิธีทำก็ไม่ยาก เริ่มกันเลย ใส่ซอสคั่วกลิ้งสูตรวีแกนของทางร้านลงไป ปรุงรสกัน ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เกลือ น้ำตาล ซอสปรุงรสกะทิ ใส่เห็ดลงไปเลย เคี่ยวให้เห็ดสุก ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอย ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง เลือกทานเห็ดยามาบูชิตาเกะแล้วดีอย่างไร เห็ดยามาบูชิตาเกะมีสารสำคัญที่ช่วยบำรุงร่างกาย มีเบต้ากลูแคน ตัวเสริมภูมิคุ้มกัน ยังช่วยบำรุงประสาทและสมอง ช่วยต้านการอักเสบภายในทางเดินอาหาร พร้อมทานแล้วค่ะ แกงเผ็ดเห็ดยามาบูชิตาเกะ เมนูแสนง่ายที่ได้ประโยชน์ไปเต็มๆ เห็ดยามาบูชิตาเกะที่ดี ต้องมาจากฟาร์มของเรา วี ไอ พี Organic Farm เห็ดออร์แกนิกที่เราปลูกเอง แบบใส่ใจทุกขั้นตอน ซอสคั่วกลิ้งวีแกนรสจัด ทุกวัตถุดิบเราคัดสรรมาเป็นอย่างดี เพื่อคนรักสุขภาพทุกคน